Hotline Thailand.
ส่วนในช่วงสีสันแห่งกองทัพวันนี้เราไปติดตามการให้บริการทางด้านทันตกรรมเคลื่อนที่ของกองทัพบกโดยกรมแพทย์ทหารบกกันค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย สีสันแห่งกองทัพวันนี้เราอยู่กันที่กองเรือนจำมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งภารกิจหลักในวันนี้เป็นของกองทันตกรรมโดยกรมแพทย์ทหารบกที่มาในรูปแบบของทันตกรรมเคลื่อนที่ เพื่อมาให้การรักษาและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพฟันและเหงือกแก่เจ้าหน้าที่กำลังพล รวมถึงผู้ต้องขังในเรือนจำแห่งนี้ค่ะ
การที่ออกหน่วยทั้งในส่วนของหน่วยในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าในส่วนของต่างจังหวัด ซึ่งอย่างวันนี้เนี่ยก็คือก็มาออกทันตกรรมเคลื่อนที่ที่ กองเรือนจำของ มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครปฐมนะคะ อันนี้ก็คือก็จะก็คือมันก็จะเป็นภารกิจส่วนหนึ่งที่เราทำกันเป็นประจำอยู่ทุกปีอยู่แล้วนะคะ ตามที่หน่วยร้องขอ
โดยจะแบ่งเจ้าหน้าที่ออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งจะทำการรักษาผู้ต้องขังที่ต้องการขูดหินปูนและถอนฟัน โดยมีนายสิบทันตกรรมเป็นผู้ให้การรักษาอยู่ภายในเรือนจำ ส่วนที่สองจะเป็นการรักษาให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรือนจำ โดยจะมีรถทันตกรรมเคลื่อนที่จอดอยู่ด้านนอก รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นทั้งหมดมาไว้บนรถ เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจนั่นเองค่ะ
อุปกรณ์เราเราจะพร้อมเพราะว่าเราจะเตรียมแล้วก็คือทำมีการฆ่าเชื้ออบฆ่าเชื้อแพ็คอะไรมาเรียบร้อยที่ก็คือเหมือนเป็นคลินิกหนึ่งคือได้ตามมาตรฐานนะคะ
Hotline Thailand.